ก 2i ส่วน1บวก 2i นะคะไม่ได้ใส่วงเล็บ ทีนี้ตัวบนมันเหมือนกัน มันเป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังใช่ไหม ถูกไหม หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็คือลบ1ก็คือลบ1ลบ1ตัดกัน ส่วนตัวล่างเป็นภพสวรรค์ ถูกต้องไหม ใช่ไหมคะ โอเค ต่อไปตัวหลังกลายเป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองหลังกำลังสองได้บวก4กับ i กำลังสองเป็น
4 ลบ 4
ลบ4ถูกปะแล้วก็ส่วนด้วยภพสวรรค์ของตัวนี้ก็คือ1บวก4ถูกไหมคะโอเค
เดี๋ยวภพสวรรค์เนี่ย
คือคำพูดที่เคยสอนไปแต่ว่าพูดสั้นๆแล้วนักเรียนเข้าใจตรงกันนักเรียนเข้าใจตรงกับครูปะล่ะหมายถึงหลักการภพสวรรค์เอามาจากไหนเหรอ
ไม่เป็นคำพูดเอามาจาก
อ๋อเอามาจากที่เคยสอนแต่ส่วนคนที่สอนนะคืออาจารย์ปราณีเขาบอกเนี่ยให้เทคนิคลัดเด็กไปแต่ว่าถ้าเด็กจำได้มันก็ดีแต่ถ้าจำไม่ได้สุดท้ายมันก็ต้องกลับไปพึ่งคอนจูเกตอยู่ดีไงต่อไปตัดได้ 2i ส่วน2ไหมคะแล้วก็ได้ลบอะไรลูกลบ3บวก 4i ส่วน5นะคะตรงนี้นะทีนี้ได้กลายเป็น i ลบ3บวก 4i ส่วน5ถ้าครูจะส่วนทั้งหมดครูคูณ5ไปเลยได้ไหมได้เนาะโอเคกลายเป็นลบ3อะไรคะบวก 9i หาร5อันนี้คือ z แต่ทีนี้โจทย์ต้องการทำให้มันเป็น z อะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะทำต่อตรงนี้ z inverse ที่เท่ากับ a บวก bi เปลี่ยนเป็น z inverse ก็จะแปลงจากตัวนี้มากลายเป็น5ส่วนด้วยลบ3บวก 9i แสดงว่าอันนี้เราต้องทำไงจัดรูปไหมต้องจัดรูปเนาะครูไม่ต้องซูมเข้าเนาะนักเรียนเห็นอยู่จอมันใหญ่กลายเป็น5ส่วนลบ3บวก 9i คูณกับลบ3ลบ 9i ส่วนลบ3ลบ 9i เปลี่ยนเฉพาะหน้า i ใช่ไหมคะที่ครูบอกเปลี่ยนเฉพาะหน้า i กลายเป็นลบ15อันนี้เราต้องกระจายคูณนะคะเพราะมีวงเล็บเนาะต่อด้วยที่ลบ 45i หารด้วยภพสวรรค์เนาะ9บวก81เป็นลบ15ลบ 45i ส่วน 90 จริงๆนักเรียนจะส่วนแยกหรือส่วนรวมก็ได้ แต่ครูกลัวอย่างเดียวว่าเวลานักเรียนส่วนรวมแล้วนักเรียนไปตัดแบบนี้ จะผิดทันที สมมติเรียนไปส่วน 90 แล้วนักเรียนไปตัด 45 1 45 45 2 90 ไม่ได้เลยนะ ถูกปะเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่เครื่องหมายคูณใช่ไหมคะ มันเป็นบวกลบ นักเรียนมีหน้าที่ทำไง กระจายหาร ถูกไหมเพราะฉะนั้นครูกระจายหารนะ เป็นส่วน 90 กับส่วน 90 ตัดเป็นเท่าไหร่เนี่ย
-1 ส่วน
ลบ1ส่วน6แล้วก็ลบ
3 ส่วน 3i
4 5 1 4 5 จะเอาเป็นส่วนเดียวกันหรือว่าส่วนไม่เท่ากัน
ส่วนเดียว
ส่วนเดียวกันเนาะส่วนมากก็ต้องเป็น 15 ตัดเนาะ15 3 4 15 แล้วก็ได้ 6 เหมือนกัน ทีนี้โจทย์ถาม a บวก b ในที่นี้เราจะได้ว่า a เท่ากับลบ1ส่วน6ถูกไหมคะ และ b เท่ากับลบ3ส่วน6ที่ไม่ใช่บวก3ส่วน6เพราะว่าเครื่องหมายจากตัวนี้มันเป็นบวกใช่ไหมลูก ดังนั้น b ก็ต้องเป็นลบเนาะลบเนี่ย b เป็นลบอ่ะทีนี้โจทย์ให้เอามาทำอะไรกัน บวกกันจะได้ a บวก b เท่ากับลบ1ส่วน6บวกด้วยลบ3ส่วน6กลายเป็นลบ4ส่วน6ซึ่งคำตอบพอตัดแล้วก็เลยได้ลบ2ส่วน3นะคะ อันนี้คือข้อที่1ของแบบฝึกหัดประยุกต์นะคะ เรียบร้อย ต่อไปข้อที่2เนาะ ข้อที่2น่าจะไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ไหม
ตัวเลขเยอะมาก
ตัวเลขเยอะหรอ
เยอะมาก
อ๋อ ใช่ใช่ <laughs> เลขไม่สวย ใช่ใช่ข้อนี้เลขไม่สวย อ่ะ ข้อที่2นะคะ โจทย์เป็นกำหนด z1 เป็น6ลบ i ส่วนด้วย1บวก 2i และ z2 เป็น2ลบ 7i หารด้วย1บวก 3i โจทย์เขียนเชิงสัญลักษณ์ว่าจงหา z1 inverse บวก z2 inverse ซึ่งหมายถึงว่าเขียน inverse แบบนี้คือ inverse ของการคูณ ถูกต้องไหมคะ มันต้องเป็น inverse ของการคูณ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหา inverse การคูณโดยการกลับเศษกลับส่วน ถูกไหม ถูกไหมคะ แต่ถ้ามันเขียนเป็นแบบนี้ จะเป็น inverse ของการบวกใช่ไหมคะ โอเค อันนี้อธิบายในเชิงสัญลักษณ์นิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นพอเราหาinverse ของ 1 ก่อน z1 inverse เปลี่ยนจากบนเป็นล่าง ล่างเป็นบน ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายอะไรไหม เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะคะ อ่ะ สีแดงของครูคือการจัดรูปโดยการ conjugate โอเคเปล่า กลายเป็นกระจายเนาะ 6 บวกช่วยหน่อย
6 บวก12
12i บวก อ้าว เหมือนเบิร์กช่วย <laughs> เงียบ
บวกไอบวกไอ
บวก i แล้วก็ลบ
สอง
ถูกไหม แล้วก็พบสวรรค์ก็เป็น 3 6 บวก 1 กลายเป็น
4บวก 13 ไอ
4 บวก 13i ส่วน
37
37 นะคะ อีกฝั่งหนึ่งเราจะคิดของ z2 ละกัน z2 ที่เป็น invert แล้วด้วย กับเศษกับส่วน conjugate เปลี่ยนเฉพาะหน้า i นะคะ เปลี่ยนเฉพาะหน้า i จึงได้เป็น 2 บวก 6i บวก 7i 7 3 21 เป็นเครื่องเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้ามหารด้วย 4 บวก 49 ทันแล้วลูกเนาะ
ค่ะ
กลายเป็น 2 ลบ 21 ได้ลบ
19
19 บวก 13i หาร
53
53 อ๋อ จริงๆวิธีมันจบแหละ มันมีปัญหาตรงส่วนไม่สวยใช่ไหม อย่างที่เพื่อนบอกเนาะ ถูกปะอ่ะ ครูไปต่อหน้าถัดไปนะ โอเค โอเค อ่ะ ทีนี้เราหา z1 invert ที่บวกกับ z2 invert กลายเป็น 4 บวก 13i ส่วน 47 เลขไม่สวยจริง โอ้37 บวกด้วยลบ 19 บวก 13i ส่วน 53 นักเรียนใช้วิธีอะไรคูณไขว้ปะ
คูณไขว้
โอเค 53 คูณ 4 นะลูก เอาตัวนี้คูณไขว้ขึ้นมา คูณไขว้ขึ้นมา แล้วส่วนก็คูณส่วนเนาะ โอเค กลายเป็น 53 จะคูณอยู่กับ 4 บวก 13i ครูเขียนเร็วหน่อยนะ 37 คูณอยู่กับลบ 19 บวก 13i หารด้วย
โอ้ยหายใจไม่ทัน
37 คูณ 53 อะไรนะ
หายใจไม่ทัน
หายใจไม่ทัน
แลบแลบแลบ
อ๋อฉันพูดทำไมฉันหายใจทันล่ะ
อาจารย์แลบ
212 บวก 53 คูณ 13 689i ลบ ใส่ลบเลยได้ไหม 703 บวก 481i เหนื่อยแทน ได้ 1961 รวมส่วนจริงกับส่วนจริง น่าจะเหลืออยู่ที่ประมาณลบ 400 กว่า 491 แล้วก็บวก 1,000 กว่าใช่ปะหารด้วย 1961 พอ <laughs> ข้อสุดท้ายนะคะ เขียนโจทย์รอก่อนนะ ครูอาจจะไปไวหน่อยเพราะว่าครูให้ทำเป็นการบ้านนะลูกเนาะ
ใช่ทำไม่ได้
ไม่ได้ หารด้วย 1 บวก i อันนี้จริงๆแล้วเราต้องใช้หลักการเบสิกแหละ แต่ถ้านักเรียนใช้วิธีการที่สอนไปคาบที่แล้วก็คือข้อสังเกตของเลขยกกำลังใช่ปะจะเร็วมากเลยจริงไหมนะคะ แล้วก็z 2เป็น เดี๋ยวครูจะใช้วิธีลัดนะ ก็คือใช้ต่อจากคาบที่แล้วที่ครูสอนไป ก็จะไม่นานมากสำหรับข้อนี้ แต่ถ้าไม่มีเป็นไง ค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมวิธีคิดนะคะ เรามาหา z 1ก่อน นักเรียนลองเปิดย้อนกลับไปที่ 8 ข้อหรือ 7 ข้อเมื่อวานเนาะ ตรงนี้นะคะ จะมีค่าเป็น i ใช่ปะ ตรงนี้จะมีค่าเป็นลบ i มีใครถามไหมว่ามาจากไหน ถามได้นะที่ถามแบบนี้ไม่ได้ว่าอะไร จำได้ไหมว่ามาจากไหน ที่จดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ย้อนให้หน่อย ย้อนให้หน่อย ข้างหน้านี่หว่า ชึบ ตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ได้ i กับลบ i เพราะฉะนั้นเราจะเอามาใช้เลย กลายเป็น z 1หาจาก นักเรียนจำตรงนี้ก็ได้ ถ้าเป็นส่วนเดียวกันและเป็น1นะ เนี่ย ตรงนี้เอาบวก ตรงนี้เอาอะไร ลบนะคะ กลายเป็น i ลบด้วยลบ i z 1เสร็จแล้ว บ้าบอเร็วมาก 2i ต่อไป จะหา z inverse เลยก็ยังได้ z 1 inverse ก็คืออะไรคะ
หนึ่งลบไอกำลังสาม
เร็วจัง มันก็คือ1ส่วน 2i ป่ะ
ไม่ใช่
ใช่ป่ะ1ส่วน 2i นักเรียนจะจัดรูปเลยหรือว่าจะรอจัดตอนบวกลบ
บวกลบ
ได้ โอเค ติดไว้ก่อนเนาะ ต่อไป z ที่2คือ1ลบ i ทั้งหมดกำลัง3ใช่ไหม ซึ่งมีคิดไว้แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะใช้ตัวนี้นะลูกเป็นลบ2ลบ 2i หารด้วย1ลบ i กำลัง3ได้ลบ i ระวังให้ดี ระวังจะพลาดตรงนี้ กลายเป็น
บวกไอ
ลบ2ลบ 2i หาร1บวก i ต้องจัดรูปโดยการ conjugate เลย conjugate ด้วย1ลบ i ถูกต้องไหมลูก กลายเป็นลบ2บวก 2i ลบ 2i ลบ2คูณลบ1ได้2เจอเปลี่ยนเครื่องหมาย i กำลัง2เข้าไปกลายเป็น ทันปะเนี่ย ฮัลโหล ทันหรือเปล่า ทันอยู่ โอเค ได้ลบ2เพราะฉะนั้นพอมันเป็น z 2 inverse ที่จะไม่พอแล้ววะ กลายเป็นลบ1ส่วน2ถูกต้องไหมคะ ถูกป่ะ อ่ะ ทีนี้โจทย์ให้หาอะไร หา z 1 inverse ลบกับ z 2 inverse z 1 inverse เป็น1ส่วน 2i ลบด้วย z 2 inverse ก็คือลบด้วยลบ1ส่วน2กลายเป็น1ส่วน 2i บวก1ส่วน2เนาะ นักเรียนทำยังไงอ่ะ กำจัดยังไง คูณไขว้หรอ หรือว่าอะไร กำจัด i โดยการ conjugate ไหม นะคะ อ่ะ สมมุติครู conjugate เข้าไป ก็ต้องคูณด้วยอะไร เขียนแยกก็ได้ เขียนใหม่ก็ได้1ส่วน 2i ก็ต้องคูณลบ 2i ส่วนลบ 2i ก่อนเนาะ ตรงนี้ แล้วค่อยมาบวก1ส่วน2กลายเป็นลบ 2i ส่วน4ใช่ไหมคะ ถูกไหม ทันไหมเนี่ย โอเค ตัดเป็นลบ i ส่วน2บวก1ส่วน2เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดข้อนี้นักเรียนควรเอาส่วนจริงมาก่อนส่วนจินตภาพตอบ1ลบ i ส่วน2ถูกต้องไหม นะคะ หรือจะเป็น1ส่วน2ลบ i ส่วน2ก็ได้นะคะ
นี่แหละเลขที่ถูกต้อง
อ๋อ หมายถึงอันที่ครูพูดใช่ไหม โอเค อันเดียวกัน
หมายถึงว่าเลขการทดอะข้อเมื่อกี้คือเลขอะไรก็ไม่รู้ หนูก็เลยบอกข้อนี้เลขที่ถูกต้อง
โอเค